สวัสดีครับ อยู่ อ่างทองครับป่าโมกตรงนี้มาจากนู่นบางปะหัน จะไปสุพรรณบุรี ป่าโมกอยู่ข้างหน้าเจอร้านก๋วยเตี๋ยวเขาบอกสิบห้าบาทร้าน เอกปทุม โลโก้บอกอร่อยไม่ต้องปรุงพิสูจน์ไปดูเลย สะดุดตาครับสะดุดตาสะดุดตาที่ดูร้านก่อน โอ้โหประดับประดาด้วยต้นไม้นี้ ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือสิบห้าบาทสิบห้าบาท โอ้ยบรรยากาศน่าน่านั่งเลยอ่ะเจอเจ้าของร้านแล้ว เจอเจ้าของร้านแล้ว โอ้โหน่านั่งเลยมีต้นไม้ด้วยสวัสดีครับ
ค่ะ
ร้าน
ก๋วยเตี๋ยวเรือเอกปทุมค่ะ
เอกปทุมครับท่านผู้ชมโอ้โหผ่านสองครั้งแล้วอยากพิสูจน์วันนี้ อ่าเมื่อกี้มาจากบางปะหันนะ บางปะหัน ตรงนี้ จากสายเอเชียไปทางสุพรรณบุรี
ค่ะ
ร้านกี่กิโลได้จากสายเอเชียมานี่
จากตรงนี้จากตรงนี้มานี่น่าจะไม่น่าจะไม่ถึงสิบนะคะเพราะว่าเส้นนี้มันประมาณเจ็ดโลน่าจะสัก น่าจะสัก
ประมาณเจ็ดโล
น่าน่าจะ
นะเจ็ดโลมองซ้ายมือเจอเลยเอกปทุม
ค่ะ เอกปทุมค่ะ
ขายอะไรเป็นหลักเลยในร้านเนี่ย
ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะอันนี้จะเป็นสูตรเก่าแก่นะคะสูตรของยายยายจะเป็นคนปทุม
อ๋อ
ค่ะยายเป็นคนปทุมธานีอันนี้เป็นสูตรก๋วยเตี๋ยวเรือกะทิสดค่ะ
อ๋อ อ๋อก๋วยเตี๋ยวเรือกะทิสด
ค่ะ ค่ะจะเป็นสูตรปทุม
อ๋อผมคุยกับพี่อะไรเนี่ยยังไม่ได้ถามชื่อเลย
ชื่อชื่อชื่อพี่แอลค่ะแอลแอล
พี่แอล
ค่ะแต่ว่า
โอเคครับพี่แอล
ค่ะร้านนี้เอกปทุมเพราะว่าแฟนชื่อเอก
อ๋อพี่เอก
ค่ะแล้วก็เป็นสูตรก๋วยเตี๋ยวเรือปทุมค่ะก็เลยตั้งชื่อว่าเอกปทุม
เอกปทุม ถามนิดนึง แบบล้อหยอกล้อเอกปทุมปทุมมันปทุมธานีหรือเปล่า
ค่ะ ปทุมธานีสิคะ
แสดงว่าเออแฟนอยู่จังหวัดปทุม
<laughs> ใช่ค่ะอยู่หนองเสือค่ะ
อ๋อแต่พี่แอลว่าคนอ่างทอง
ใช่ค่ะ
อยู่ป่าโมกเนาะ
จริงๆบ้านอยู่วิเศษค่ะเป็นคนวิเศษไม่ใช่คนธรรมดาคนวิเศษนะคะ
วิเศษชัยชาญแต่มาเปิดร้านอยู่ตรงนี้เลยเอกปทุมร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
<laughs> ค่ะ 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 ค่ะ
โอเคผมสั่ง สองชุดขายชุดเท่าไหร่
ได้ค่ะเอ่อมันจะมีถ้าเป็นหมูมันจะมีถ้วยเล็กนะคะสิบห้าบาท
ถ้วยเท่าไหร่ สิบห้าบาท
ค่ะถ้วยถ้วยใหญ่สามสิบพิเศษสี่สิบ
อืม
ค่ะแต่ถ้าเป็นเนื้อนี่จะจะขออนุญาตเริ่มต้นที่สามสิบนะคะพิเศษสี่สิบ
โอเค อ่ะ เอาหมูเส้นเล็ก สองถ้วยนะครับ
ค่ะเอาเป็นถ้วยถ้วยเล็กหรือว่าไงดี
อ่าอะไรนะ
เอาเป็นถ้วยเล็กหรือถ้วยใหญ่คะ
เอาถ้วยใหญ่ไปเลย
ค่ะเล็กหมูสอง
โอเคแล้วนอกจากขายก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ค่ะ
ยังมีอย่างอื่นอีก
ก็มีเสริมนะคะค่ะผมสำหรับลูกค้าที่อยากจะทานข้าวให้อิ่มท้องหน่อยค่ะเพราะเส้นนี้จะมีลูกค้าขับรถค่อนข้างเยอะอะค่ะ
มีเสริม อ๋อ อ๋ออาหารตามสั่ง
ก็จะมีเมนูง่ายค่ะเพราะว่าแม่ค้ามีคนเดียว
อ๋อ
ค่ะก็จะมีเมนูง่ายผัดกะเพราข้าวผัดอย่างเงี้ยค่ะ
แม่ค้ามีคนเดียวแล้วที่เสียงดังอยู่ในครัวคือใคร
แม่ค้ามีคนเดียว คือพ่อค้าค่ะทอดทอดแคบหมูทอดแคบหมู
พี่เอกพี่เอกพี่เอกเออพี่เอกอยู่ข้างในโอ้เป็นผู้ช่วยผู้ช่วยแม่ค้าแม่ค้า
ทำ <laughs> แคบหมูทำเองค่ะแคบหมูทำเองค่ะ
ครับผม โอเคครับสองชุดนั่งที่โต๊ะเลยครับ
ได้ได้ค่ะเชิญดูต้นไม้ไปกระพางๆก่อนได้นะคะ
ครับผม โอ้โหบรรยากาศนะฮะท่านผู้ชมดู
เพราะว่าเพิ่งจะเปิดได้แค่ปีกว่าๆค่ะยังต้องทำอีกเยอะค่ะ
อ๋อปีกว่าแต่สะดุดตาสะดุดตาพี่เอกทำอย่างนี้เดี๋ยวก็จะกั้นรั้วแล้วก็เอาต้นไม้มาเลื้อยตามตาม ตามรั้วไม้ไผ่เดี๋ยวไปชมฝั่งนี้ดีกว่านี่ดูฮะ นี่ดูฮะสะดุดตา
จะให้คนจะคุยกับคนทำไหมคะคนทำ
มาไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยตรงนี้ดีกว่าอ้าวคนเริ่มเข้าร้านแล้วเอาตรงนี้ดีกว่า
อ่า เชิญตามสบายเลยค่ะ
นี่มาแล้วอันนี้นี่พิเศษนะ
อันนี้ธรรมดาเนี่ยนะคะ
อันนี้ธรรมดาเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ สามสิบค่ะ
สามสิบบาทก๋วยเตี๋ยวเรือเอกปทุมขอบคุณพี่แอลครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชิมเลยครับโอ้โห
พริกพริกจะเผ็ดเยอะนะคะพริกพริกเผ็ดเยอะค่ะเพราะว่าเป็นพริกพริกแท้
ครับผม อันนี้อันนี้ต้องชิมก่อน
ชิมก่อนแต่ว่าอันนี้ปรุงมาให้บางๆหน่อยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะทานยาก
ตามโลโก้เลยอร่อยไม่ต้องปรุง
ค่ะ
อืมโอเคผมเริ่มเลย นี่เริ่มเลยเริ่มเลย เขาบอกว่าอร่อยไม่ต้องปรุงเราอย่าเพิ่งปรุงกินก่อน ก๋วยเตี๋ยวแบบบ้านๆเลยนะฮะร้านบ้านๆทำแบบบ้านๆนะฮะ แต่ ถือว่าขายถูก เริ่มต้นถ้วยละสิบห้าบาทเดี๋ยวชิมก่อน อันนี้อันนี้ธรรมดานะธรรมดาไม่ได้พิเศษอะไร อันนี้ต้อง ชิมก็ต้องเปิดสิ
นี่อันนี้นะคะ อันนี้สมนาคุณนะคะเพิ่งทอดใหม่ๆเลยนะคะ
อันนี้สมสมนาคุณ
ทำเองค่ะ
จริงๆแล้วแพ็คใส่ถุงแบบนี้เหรอถุงเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ค่ะ ถุงละสิบบาทค่ะ
สิบบาทแล้วนี่คือ
อันนี้เพิ่งทอดใหม่พอดีลองลองชิมดู
อ๋อลองชิมดูแคบหมูร้านพี่แอ๋ว
ค่ะ
ร้านเอกบงเอก เอกปทุมโอ้โห กินเลยลองดู ก๋วยเตี๋ยวเรือ อ่างอ่าง อ่างทอง ดูเส้นก่อนเหนียว นี่ หืม ดูฮะ แล้วเอาคำจะใหญ่ เวลาใส่ <laughs> ไม่กี่เส้นมันร้อน เฮ้ย อืม ลูกชิ้น เนื้อ หมูหมักหมูหมัก ก็มีสองอย่างที่ร้านเขา อันนี้ก็แถม อ๋อลืมไปว่า มี แคบหมูนี่ทอดเอง โอ้โห พี่แอลขายทุกวันไหม ไม่มีวันหยุดเลยเหรอ
ไม่ไม่ได้หยุดค่ะถ้าไม่ไปธุระที่ไหนก็จะไม่ได้หยุดเลย ตั้งแต่เก้าโมงถึงสี่โมงเย็นนะคะ
อืม เปิดมากี่วันแล้วตั้งแต่หลังโควิดเนี่ย
เปิดตลอดนะคะมีช่วงที่เขาห้ามนั่งนั่นแหละ
อ๋อใส่ถุงอย่างเดียว
ช่วงที่เขาห้ามนั่งพี่ก็ต่อมีรถอยู่ข้างหลังนะคะ
อืม
เอารถพ่วงอ่ะขี่ไปขายในตลาด
อืม อ๋อสู้สู้สู้โอ้โหแต่
<laughs> เอาหม้อเอาหม้อยกขึ้นไป
ดูฮะเส้นเหนียวนุ่ม ฮะก๋วยเตี๋ยวเรือเอกปทุม แต่อยู่อ่างทองนะไม่ใช่ปทุมธานี อืม
พี่แอน
โห
น้ำน้ำ
ใช้ได้เลย มาแล้วไม่ผิดหวังเลย แล้วบรรยากาศร้านน่านั่งมาก แบบทำแบบบ้านๆนะเนาะ อ่าโครงก็เป็น โครงไม้หลังคามุงด้วยแฝก นะมุงด้วยแฝกร่มรื่น ก๋วยเตี๋ยวริมทางก็ได้ว่าได้อะ อืม ก็อิ่ม แคบหมูน่ากิน แคบหมูทอดเองแล้ว ทำเองด้วยไหม
ครับทำเองด้วยครับ
โอ้โหพี่เอกนี่พี่เอก เอก เอกปทุมอืมเจอเจ้าของร้านแล้ว อยู่กันสองคนเหรอ
ครับสองคนครับลูกมีลูกด้วยแต่ว่าลูกไปโรงเรียนครับ
โอ้โห อืมโอเคสองคนก็ นาทีนี้นะ อืมหลังโควิดก็ โอเคคนอันนี้บอกร้านเลยคนไหนที่ขับรถผ่านนะ ถ้ามาจากสายเอเชียนะบางปะหัน ถนนเส้นสามสิบสามวิ่งเข้าโน่นสุพรรณบุรีนะไปป่าโมกนะไปป่าโมกอีกนิดเดียวก็ถึงป่าโมกแล้วก็ลองแวะมาชิมดูร้านพี่เอก เอกปทุมแล้วก็ ภรรยาก็ชื่อพี่แอ๋วนี่เห็นไหมคนเข้ามาเรื่อยๆตอนนี้ เขาขายเริ่มต้นอยู่ที่ถ้วยละสิบห้าบาท ถ้าธรรมดาก็สามสิบถ้าพิเศษพิเศษเท่าไหร่พี่แอ๋ว
สี่สิบจ้า
พิเศษสี่สิบบาท รับรองไม่ผิดหวังมีทั้งเนื้อหมูแล้วก็เนื้อ
มีหมูมีเนื้อเนื้อเปื่อย
หม้อนี้หม้อเดียวกันไหม
อะไรนะคะ
หม้อเดียวกันไหม
เนื้อจะอยู่นี่ค่ะแต่ว่าน้ำอ่ะตักน้ำด้วยกันแต่ว่าเนื้อจะอยู่ที่นี่
อ๋อคือจะแยกกันนะตักน้ำแค่ตักน้ำซุปแค่นั้นเองนะอันนี้ถือว่าแยกหม้อแล้วกันว่าหม้อมีสองนะ อือหือ มาแล้วไม่ผิดหวัง
เชิญค่ะ
เอาเป็นว่า บรรยากาศนี่น่านั่งแน่นอนดูบรรยากาศมีต้นไม้ร่มรื่นด้วยนะไม่ร้อน
อะไรดีคะมีก๋วยเตี๋ยวหมูเนื้อค่ะต้มจืดต้มยำเกาเหลาข้าวบาท เอาหมูสับเหรอคะเป็นอะไรดี เป็นนะคะพี่ เอาถ้วยเท่าไหร่ดีคะมีเล็กสิบห้าใหญ่สามสิบพิเศษสี่สิบ
แล้วเครื่องดื่มในร้านมีอะไรบ้าง
ค่ะก็มีน้ำอัดลมนี่แหละค่ะน้ำเปล่าแล้วก็จะมีเนี่ยค่ะต้มเองอยู่ทุกวันค่ะจะเป็นน้ำเก๊กฮวย
อ๋อเก๊กฮวย
ค่ะ
โอเลี้ยงไม่มีเนาะ
โอโอเลี้ยงไม่มีค่ะ
เก๊กฮวยแล้วก็น้ำอัดลม
อนาคตอาจจะมีแม่ค้าคนเดียว
อ๋อคนเดียวเอาไม่ทัน
ไม่ทัน
แค่ก๋วยเตี๋ยวก็เอาไม่ทัน มี มีเสริมก็มาก็คือสามารถสั่งอาหารจานเดียวได้ นะธรรมดาก็อิ่มแล้วถ้วยเดียว ก๋วยเตี๋ยวเรือก็รสชาติเนี่ย นะถือว่าเข้มข้นนะ อืม ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่วันนี้กิติมานั่งนะ เมนูแนะนำวันนี้แนะนำร้านแล้วเอกปทุมอืม เดี๋ยว เคยผ่านไปผ่านมาก็ลองมาแวะดูนะ รับรองว่าร้าน วิวหลักอ่า ก๋วยเตี๋ยวหลักสิบ แต่วิวเนี่ยโอ้โหหลักแสนหลักล้านเลยบรรยากาศให้เลยต้นไม้ร่มรื่นด้วย อืม ก็ จบคลิปแค่นี้แล้วกัน พี่แอล
ค่ะ
อีกทีหนึ่งถ้าลูกค้ามาที่ร้าน
ค่ะ
สังเกตได้ฮะ มายังไง
ค่ะถ้าถ้ามาจากเส้น เส้นบางปะหันใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะก็เข้ามาประมาณไม่เกินเจ็ดโลอะค่ะถึงฝั่งซ้ายมือสังเกตว่าจะถึงบ่อทรายก่อน จะถึงบ่อทรายก่อนแล้วก็จะถึงเรานะคะ
อืม อยู่ซ้ายมือนะ
ค่ะก็คือ
ตัวนี้คือป่าโมก
ใช่ค่ะก่อนจะถึงสี่แยกป่าโมกประมาณสองโลนี่แหละ
สองโล
ใช่แต่ถ้าสี่แยกป่าโมกมาทางนี้ก็ประมาณสองโล
โอเค เปิดทุกวัน
ทุกวันค่ะ
ไม่มีวันหยุดนอกจากมีกิจธุระ
ไม่มีวันหยุดนอกจากมีจ่ายค่ะ
โอเคครับนี่คือร้านพี่แอ๋ว
ค่ะ ค่ะ
นะเอกปทุม
ใช่ค่ะ
คือพี่แฟนพี่แอ๋วนะมาอุดหนุนที่นี่ได้ผมปักพิกัดไว้ให้พี่แอ๋ววันนี้ลาก่อนอร่อยมากๆขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
<chuckles> ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
กินต่อ